ค่ะ ใช่คุณสมศรีสมหมายไหมคะ
ใช่ค่ะ สมศรีนามสกุลสมหมายค่ะ
มีเหตุรับแจ้งว่าคุณสมศรีได้สร้างความเสียหายกับประชาชน มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนเงิน 85,000 บาท ตามมูลฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ในมาตรา 14 และมาตรา 15 ทำให้มีผู้เสียหายร้องเรียนจำนวน 138 ราย
จริงไหมคะ จากที่คุณกล่าวมา ดิฉันไม่เคยยืมเงินผู้ใดหรือสร้างความเสียหายดังกล่าวมา
งั้นรบกวนคุณสมศรีติดต่อแจ้งเหตุกับตำรวจภูธรเพื่อดำเนินคดีที่เบอร์ 08888888 เพื่อดำเนินการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ว่าบุคคลใดที่เข้ามาทำการเปิดใช้งานเบอร์ดังกล่าว และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการส่งใบรับรองการแจ้งความกลับมายังเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะติดต่อกลับไปยังเบอร์ที่คุณได้กล่าวมาค่ะ สวัสดีค่ะ มาติดต่อแจ้งเหตุค่ะ เนื่องจากมีเบอร์ดังกล่าว ได้แจ้งมายังเรื่องว่าดิฉันได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชน มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนเงิน 85,000 บาท ทำให้มีผู้เสียหาย 138 ราย เบอร์ดังกล่าวให้มาติดต่อมายังเบอร์นี้ โดยแจ้งว่าเป็นเบอร์ของตำรวจภูธรเพื่อให้ดำเนินคดีดังกล่าวมาค่ะ
รับทราบครับ รบกวนคุณแจ้งชื่อหน่อยครับ
ดิฉัน สมศรีนามสกุลสมหมายค่ะ
งั้นให้คุณสมศรีเดินทางมายังสถานีตำรวจภายในวันนี้ เพื่อดูกล้องวงจรปิด และดำเนินค่าเสียหายดังกล่าวตามที่ได้แจ้งไว้
รับทราบค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือ ไม่บอกข้อมูลของตัวเองนะคะ เช่นที่อยู่เบอร์โทรให้แก่ผู้อื่นที่ไม่รู้จักค่ะ 2ไม่ควรส่งรูปให้ผู้อื่น หรือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็3ค่ะ ไม่ใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อหลอกลวงสร้างข้อเท็จจริงค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ คิดก่อนคลิกป้องกันภัยใกล้ตัว รู้เท่าทัน รู้ป้องกัน ใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ